สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ยินดีต้อนรับสู่ขุนแก้วรอริน channel เช่นเดิมนะครับนี่ก็เอาให้เห็นป้ายแล้วก็ให้เห็นความมืดๆเหมือนแบบยุคมืดยุคมืดจะได้เข้าคอนเซปต์ของเทปนี้นะครับเนี่ยก็จะคุยกลับด้านกับไพศาล จันทร์ปานนั่นแหละเห็นแวบๆในเทปก่อนนะครับ รายละเอียดก็ยังอยู่ในนี่แหละ ภายในกิจกรรมยืนหยุดขังของพลเมืองโต้กลับเขาก็ยังมาอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ก็อยู่วันที่สองที่สามที่สี่แล้วก็จะกลับไปยืนหน้าศาลฎีกาอีกครั้งตามเดิมนะครับเนี่ยก็บันทึกเทปให้ท่านผู้ชมได้ดูก็คือบันทึกวันที่สามพฤษภาคมแหละเฉพาะกิจกรรมยืนหยุดขังสามพฤษภาคมก็อยู่ในเทปก่อนหน้าแล้วนะครับสามารถย้อนดูกันได้เดี๋ยวก็พาไปคุยกับคุณไพศาล จันทร์ปาน อ่าที่เห็นนั่นก็คือคุณไพศาล จันทร์ปานกระบวนการยุติธรรมไทยเหมือนใส่เสื้อผ้า กลับด้านคืนสิทธิการประกันตัวอ่าเป็นคอนเซปต์คอนเซปต์ แต่ว่าเดี๋ยวไปคุยใส่เสื้อผ้ากลับด้านมันแปลว่าอะไรยังไงนะครับ
ว่าไปศาลอาญาป่ะ ผมก็ไป
ไปไปเขาดูเขาถ่ายทอดอยู่
เออผมผมไป ตอนนี้ไปไปศาลฎีกาไม่มีเขาบอกไม่มี เหรอ ที่ไหน
นี่แหละที่ศาลนี่
ศาลอาญา
อ้าวคุณไพศาลคุณบรรยายหน่อยสิครับอ่าเป็นยังไงเอ่ยครับท่านก็คือว่ามีใส่เสื้อมันสื่อนัยยะอะไรยังไงนะครับใส่ใส่เสื้อกลับด้าน
ครับ เมื่อเมื่อวานเห็นแม่คุณจรบินยู ท่านใส่เสื้อผ้ากลับด้านก็เลยได้ไอเดียว่าเฮ้ยมันก็เหมือนที่ท่านบอกนะครับบ้านเมืองมันพลิกตาลปัตรหมดแล้วก็เหมือนกระบวนการยุติธรรมเหมือนในป้ายเนี่ยครับเห็นไหม เหมือนในป้ายครับว่า มันเหมือนการใส่เสื้อผ้ากลับด้านอ่ะเนาะ มันมันดูดีไหมคุณว่ามันก็ดูไม่ดีใช่ไหม ดูแปลกดูพิลึกอ่ะก็อยากสื่อเห็นว่ากระบวนการยุติธรรมไทยมันก็เหมือนกับ การใส่เสื้อผ้าอย่างเงี้ยเอาตะเข็บออกมา มันมันผมว่ามันพังแล้วคือมันไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะว่าจะมี อ่ากระบวนการยุติธรรมไทยเนี่ยมันจะมีการมีคนเอา ไข่ไปปาเอาสีไปเทราดอะไรเงี้ยคือครั้งครั้งเมื่อวานนี้ถือว่ารุนแรงนะครับถือว่ารุนแรงมากในแง่ของการตอบโต้ในเชิงทางสันติวิธี เป็นที่แบบว่าประชาชนเขา เขาไม่พอใจกระบวนการยุติธรรมแล้วอย่างกรณีสิทธิ ประกันตัวเงี้ยมันไม่เกิดมันมันมันควรจะเกิดขึ้นนะครับ แต่สังคมไทยยัง ยัง ยังลิดรอนสิทธิว่าด้วยการประกันตัวกรณีผู้โดนกล่าวหาด้วยคดีหนึ่งหนึ่งสองนะครับ หลายคนเลย ศาลก็ยังไม่ตัดสินแต่ถ้าเรามองไปที่กปสที่ตัดสินว่าผิดแล้วเนี่ย ติดคุกแค่สองวันเอง แล้วก็ให้ประกันตัวนี่ผมว่ามันไม่ยุติธรรมผมก็เลยสื่อออกมาเหมือนแม่คุณจรอ่ะ ที่ใส่เสื้อผ้ากลับด้าน อยากให้สังคมเราเราเห็นว่า บ้านเมืองเรามันไม่ปกติแล้วนะอย่างเงี้ยครับ อยากสื่อไปอยากแสดงออกอยากสื่อถึงศาลว่า คุณควรจะทำอะไรที่มันถูกต้องชอบธรรมนะครับ ถ้ามันถูกต้องชอบธรรมจริงๆคนเขาคงไม่ต่อต้านนะครับนะคนเขาคงไม่ต่อต้านคนคงไม่ ไม่มีกิจกรรมปาสีหรือไม่มีกิจกรรม ในในการ เหมือนเมื่อวานเนี่ยผมมองว่าประชาชนเขา เขาละเมิดกฎหมายที่อยุติธรรมนะเพื่อที่จะบังคับกฎหมายที่มันเป็นธรรมอ่ะ เขารู้ว่ามันผิดผิดกฎหมายนะ ผมก็รู้แต่ว่าเราก็ต้องทำในเมื่อมันไม่มีในเมื่อมันไม่ยุติธรรม เราก็อยากที่จะละเมิดกฎหมายเพื่อให้มันได้เอากฎหมายที่มันยุติธรรมมาบังคับใช้นะครับ วันนี้ก็สื่อออกมาอย่างนี้ครับใส่เสื้อผ้ากลับด้าน มันไม่ปกติแล้วครับ คือเราก็เลยต้องทำอะครับทำหลายๆอย่างไม่แต่การโกนหัวไหมครับ การโกนหัวเนี่ยโกนผมเนี่ยเราก็สื่อว่าเราประท้วงนะ นี่เป็นวิธีที่รุนแรงนะครับคือเราเราไม่ใช้ความรุนแรงเราใช้สันติวิธีโดยการโกนหัว ถ้าเป็นต่างชาตินี่เขาบอกว่าเป็นเป็นการประท้วงที่รุนแรงนะครับแต่บ้านเรากลับมองเป็นเรื่องเพิกเฉย เป็นเรื่องเป็นเรื่องแบบไงอะ ใครก็ทำได้ไม่ใช่อ่ะ เขาควรจะมองย้อนว่า กระบวนการยุติธรรมไทยมันล้มเหลวมันพังแล้วครับอยากสื่อถึงแค่ตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ประชาชนหมายความว่ามีต้นทุนสูงมากในการเรียกร้องเพื่อการเปลี่ยนแปลงเรียกร้องความเป็นธรรมผู้มีอำนาจอะไรที่เราต้องการสื่อถึงฟังบ้างไหมได้ไหนแล้ว มันจะต้องทำไปถึงขนาดไหนประมาณอย่างเงี้ยสำหรับชาวบ้าน
ชาวบ้านก็ทำได้เนี่ยครับ
อะไรก็แล้ว
ในในทางสันติวิธีก็อย่างเงี้ยครับเมื่อวานก็เช่นการไปปาไข่ไปเทสีไป ปามะเขือเทศ หรือแม้แต่การโกนผมแล้ววันนี้ผมก็เนี่ยครับผมก็ใส่เสื้อผ้ากลับด้านมายืน ยืนประท้วงผู้ผู้มี ผู้ที่อยู่บอกว่าอยู่บนความยุติธรรมเนี่ยเราอยากสื่อถึงท่านว่า เฮ้ยบ้านเมืองเนี่ยมันถ้ามันเป็นธรรมจริงๆอ่ะคงไม่มีกิจกรรม แบบเมื่อวานหรือไม่มีกิจกรรมการโกนผม หรือไม่มีว่าการใส่เสื้อผ้ากลับด้านเนี่ยซึ่งเรามองเมื่อวานเนี่ยแม่คุณจรมินยูเนี่ยท่านก็ไม่ใช่คนธรรมดานะ ท่านก็เป็นคนคนโด่งดังในแวดวงแวดวงสังคมไฮโซแวดแวดวงนักธุรกิจท่านกลับเลือกที่จะใส่เสื้อกลับด้านเนี่ย ผมก็เลยเอาเอาท่านมาเป็นไอดอลนะอยากทำเหมือนท่านว่า ประมาณนี้ครับ
เห็นว่าวันที่หกศาลนัดตัดสินยื่นประกันตัวใช่ไหมครับ
ครับผม
คุณไพศาลคาดหวังอะไรยังไงบ้างไหมว่าจะได้ออกจะมาหมดไหมอย่างเงี้ย
ผมผมไม่คาดหวังอะไรครับถ้าเขาเป็นมนุษย์เขาคงให้ประกันตัวครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพนกวินเป็นอะไรผมว่าความรุนแรงก็น่าจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแต่ผมไม่คาดหวังอะไรว่าในวันที่หกจะมีอะไร ก็แล้วก็แล้วแต่กระบวนการยุติธรรมครับเราเหมือนไปชี้นำเขาหรือไปอะไรเขาก็ไม่สามารถที่จะ คาดเดาได้ก็แล้วแต่เขาครับเอาที่สบายใจ นะครับ
คุณไพศาลก็โดนคดีด้วยเยอะไหม
ก็โดนมาสองสองสองใบครับสองหมายศาลสองคดีครับสภ.คลองหลวงครั้งหนึ่งแล้วก็สภ.อ่าสน.พญาไทแล้วเมื่อปีหกสองอยากเลือกตั้งก็ยังไม่จบครับคดีอยากเลือกตั้ง
วันนั้นที่ไปกลางป้ายที่หน้าศาลอาญาของสมณะดาวดินที่อดอาหารประท้วงก่อนถูกสน.พหลโยธินคุมตัวไปแล้วก็จนยุติไปนี่ของคุณไพศาลก็ยังไม่โดน
ไม่โดนครับเพราะผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดป้ายผมก็เฝ้าอยู่ ผมก็แค่ไปผูกให้เขาเห็นผมไปขอความยุติธรรมป้ายผมก็ไม่ได้ละเมิดกฎหมายอะไรผมก็อยู่ก็เขียนบอกว่าคืนไว้อะไรกับสังคมไทยคืนความ อะไรจำไม่ได้แล้วก็สุดท้ายก็มีคำว่า หยุดคุมขังคนที่ยังไม่มียังไม่พิพากษาว่าผิดนะครับข้อความจำได้สองสามข้อความ
ไอ้นั่นยังไม่โดนเนาะหรืออาจจะโดนก็ไม่แน่ก็พร้อมรับว่างั้นเถอะ
ครับ คิดคิดว่าไม่โดนครับถ้าโดนก็ไม่กลัวเพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิดตรงนั้นถ้าคุณบอกว่าพรบความสะอาดผมก็ไม่ได้ทิ้งความผมไม่ได้ทิ้งขยะ คุณจะบอกว่าอะไรผมบอกว่าผมไปละเมิดศาลผมก็ไม่ได้ละเมิดศาลเพราะผมอยู่เกาะกลางถนน เพราะผมอยู่ในที่สาธารณะครับ
โอเคขอบคุณคุณไพศาลครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่านะครับก็ครบถ้วนกระบวนความที่ไปที่มาที่คุณไพศาลต้องโกนหัวแล้วก็ใส่เสื้อผ้ากลับด้านนะครับ ก็ปิดท้ายด้วยภาพนี้นะครับ ก็คงขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องขุนแก้วรอริน channel ทาง YouTube ด้วยนะครับขอบพระคุณครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่